สุดท้ายแล้วหงแดงลิเวอร์พูลจะได้ Szoboszlai มาครอบครองจริงๆหรือเปล่าครับ เรียกได้ว่าพี่โดนด่าว่างกโดนถล่มว่างกไม่พักไม่เว้นแต่ละวันจนพี่ต้องควักงบออกมาฟาดหน้าน้องๆให้เห็นไปเลยว่ากูมีตังค์นะฮะสำหรับ FSG นะครับที่ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังมีข่าวอย่างร้อนแรงเลยก็ว่าได้กับโดมินิก Szoboszlai นะครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งที่แบบเจิดจรัสที่สุดคนหนึ่งของยุโรปณเวลานี้เลยก็ว่าได้ จากตอนแรกเนี่ยที่ข่าวออกมาเหมือนกับว่า ดูเหมือนจะเป็นข่าวโคมลอยจะเป็นข่าวเต้ากันซะมากกว่า เพราะข่าวในแนวนี้เนี่ยมีให้เห็นเยอะอยู่แล้วครับ ทีนี้เนี่ยมันพีคตรงที่ว่าวันนี้ครับฟาบริซิโอโรมาโนและดาวิดออนทีนได้ควงแขนกันมา รายงานไม่เว้นคือเรียกได้ว่าแทบจะทุกชั่วโมง ยิ่งช่วงตั้งแต่บ่ายมาเนี่ยคือพีคมากๆเลยนะครับกับในกรณีของ Szoboszlai และก็ลิเวอร์พูลนะครับความคืบหน้าของการเจรจานะครับว่าตอนนี้เนี่ยจากตอนแรกที่ลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นคู่แข่งกันนะครับในการแย่งชิงตัว Szoboszlai นะครับแล้วตอนนี้กลายเป็นว่านิวคาสเซิลเนี่ยถอนตัวไปแล้ว เป็นลิเวอร์พูลโดดๆเดี่ยวๆแล้วนะครับที่จะต้องวัดกับทางสโมสรของ Szoboszlai เขานะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ย มันถือเป็นการวัดใจ FSG เลยนะครับเพราะว่ามันออกได้2 choice choice แรกเนี่ยในการที่เราจะปิดดีล Szoboszlai ให้ได้เนี่ยเขามีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ 60-70 ล้านยูโรนะครับซึ่งระยะเวลาของเอกสารสัญญาฉบับนี้เนี่ยจะหมดลงภายในสิ้นเดือนนี้ หรือก็คือคืนนี้นั่นเอง นะครับหลังเที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่ารายละเอียดสัญญาหมดปุ๊บคุยสัญญากันใหม่ นะฮะซึ่งการคุยสัญญากันใหม่เนี่ยมันก็เป็นได้ทางที่จะแพงขึ้นกว่าเดิม หรือว่าจะถูกลงกว่าเดิม นะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดลิเวอร์พูลหรือว่า FSG หรือว่าทางบอร์ดอะไรก็ว่าไปเนี่ยเขาต้องการที่จะจบ Szoboszlai ให้ได้แบบว่าไม่ต้องแบบมานั่งคุยกันอีกให้เสียเวลาคุยให้เสียเวลาเจรจานะครับก็ควักงบที่มีอยู่เนี่ยที่แบบ ไม่รู้ว่าเป็นงบมาจากไหนอะจะเป็นงบลับดีลลับแอบไปคุยกันที่หาดใหญ่อะไรก็ว่าไป เอามาโปะทีเดียวตึ้มเลยให้รู้ว่านี่กูรวยกูรวยนี่เว้ยนี่เนี่ยกูรวยแต่กูใช้เงินอย่างฉลาดไงกูบอกพวกมึงแล้วกูใช้เงินอย่างฉลาดนะที่จริงอะกูรวยเนี่ยให้แฟนๆน่ะรู้ไปเลยว่าพวกพี่อะของจริงนะฮะโปะให้เห็นเลยนะครับแล้วก็เนี่ยจ่ายค่าสัญญาภายในวันนี้จบไปเลยนะฮะไม่ใช่ว่ามารอให้สัญญาหมดแล้วก็ คุยสัญญากันใหม่ แต่ก็เป็นไปได้สูงครับว่าจะออกไปในข้อที่2นั่นก็คือให้ปล่อยให้ระยะเวลาของสัญญาหมดแล้วไปคุยสัญญาใหม่เพื่ออาจจะได้ถูกลงกว่าเดิม เพราะว่าจะใช้แรงกดดันจาก Szoboszlai เองกับทางเอเย่นเองอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะฮะไปคุยกับทางสโมสรนะว่าเฮ้ยกูอยากย้ายแล้วกูอยากไปเล่นกับเขาแล้วนะฮะคืออยากเฉิดฉายแล้วอ่ะปล่อยกูไปเถอะนะช่วยปล่อยกูให้มันสมเหตุสมผลด้วยไม่ใช่เวอร์เกินแล้วก็อย่าไปโขกเขาหนักนะครับ อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับก็ ต้องรอดูครับว่าทาง ว่ามันเป็นดาบสองคมอะกับการปล่อยให้สัญญาไอ้60 ล้านก้อนนี้หมดไป พอมันจบไปแล้วเนี่ยมันผ่านไปแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าไม่มีค่าฉีกสัญญามันขึ้นอยู่กับสโมสรแล้วครับว่าจะโขกเราหนักกว่าเดิมหรือว่าจะลดให้สมเหตุสมผล เนี่ย มันน่าติดตามตรงนี้แหละครับแต่ทีนี้เนี่ยข่าวนี้เนี่ยมันดูเป็นจริงเป็นจังแล้วมันดูน่าเป็นไปได้ถึง 80-90% 80 ผมให้ 80 ก่อน เพราะว่าโรมาโน่แล้วก็ดาวิดออนทีเนี่ย tier หนึ่งที่ผมว่าน่าจะที่สุดของยุคนี้แล้ว2คนนี้ รายงานพร้อมกัน ไม่พักเลยคนแบบคือผัดกันรายงานเรียกได้ว่ากอดควงแขนกันมาเลยว่า คนนี้รายงานอย่างนี้คนนี้รายงานอย่างนี้แล้วไปในแนวทางเดียวกันทั้งหมดเลยจนตอนนี้นักข่าวระดับ tier หลายๆประเทศเนี่ยที่เขาสนใจข่าวนี้อยู่เขาก็พากันรายงานตรงกันหมดเลยนะครับว่า Szoboszlai จะมาลิเวอร์พูลจริงๆแล้วนะครับทีนี้ต้องรอดูติดตามกันต่อไปครับว่ามันจะจบยังไงนะครับว่าจะยอมควักเงินตูมเดียวจ่ายจบไปเลย60ล้านยูโรหรือ70ล้านยูโรนี่แหละจะได้ไม่ต้องคุยกันเยอะมากกว่านี้นะครับจ่ายค่าฉีกสัญญาจบแล้วก็จับเซ็นสัญญา เรียบร้อยไปเลยนะฮะจบเสร็จสิ้นภายในอาทิตย์นี้ตรวจร่างกายไปเลยหรือให้ผ่านวันนี้ไปก่อน แล้วก็ไปว่ากันอีกทีตอนที่ ขึ้นเดือนใหม่คุยเรื่องรายละเอียดสัญญากันใหม่โดยที่เขาไม่มีค่าฉีกสัญญาแล้วไปต่อรองกันเองว่าจะลดได้เท่าไหร่หรือว่าจะโดนเขาโขกมาอีกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปครับ